การหยุดวิ่งตามไม่ใช่เทคนิคดึงดูดใคร แต่เป็นการกลับมาฟังเสียงในใจของตัวเอง หลายคนเข้าใจว่าการหยุดวิ่งตามใครสักคนเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งเพื่อทำให้เขาหันกลับมามองเรา หรือรู้สึกอยากเข้ามาใกล้มากขึ้น แต่ความจริงแล้วการที่เราจะวิ่งหรือหยุดวิ่งตามใคร มันไม่ใช่เรื่องของเขาเลย มันคือเรื่องของเรา บ่อยครั้งที่เราวิ่งตามก็ไม่ใช่เพราะรักมากเพียงอย่างเดียว แต่เพราะเราอาจไม่แน่ใจในคุณค่าของตัวเอง เราเลยเอาความสุขไปฝากไว้ในสายตาคนอื่น โฟกัสแต่ว่าเขาจะคิดยังไง
Wow.
เขาจะยังอยากอยู่กับเราไหม เขาจะพอใจในสิ่งที่เราทำให้หรือเปล่า จนบางทีเสียงความต้องการของตัวคุณเองก็เบาลงจนแทบไม่ได้ยิน ไอการหยุดวิ่งตามที่แท้จริงไม่ใช่การแสร้งทำเป็นถอยเพื่อให้เขาวิ่งไล่กลับมานะ แต่มันเป็นการหยุดเพื่อถามตัวเองอย่างซื่อสัตย์ว่าเราต้องการคนคนนี้จริงๆ หรือแค่กลัวความโดดเดี่ยวหรือเปล่า เรารักเขาจริงๆ หรือแค่กลัวการถูกทิ้งเท่านั้น เพราะพอเราเริ่มซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง เราก็จะซื่อสัตย์กับเขาด้วยเช่นกัน แล้วเราจะพบว่าเราไม่จำเป็นต้องวิ่งตามใครเพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองมีค่าอีกต่อไป ไม่ใช่เพราะเราฝืนพยายามสร้างภาพให้เข้มแข็ง แต่เพราะเราเลือกแล้วว่าเราจะไม่ยอมทิ้งตัวเองไปเหมือนที่เมื่อก่อนเราเคยทำอีก และไอ้ความนิ่งแบบนี้แหละที่ใครๆก็เรียกว่าเสน่ห์หรือแรงดึงดูด เพราะมันคือความสงบของคนที่กลับมาเห็นคุณค่าของตัวเอง และอุณหภูมิมันอุ่นจนทำให้คนรอบตัวรู้สึกสบายใจ ที่จะได้อยู่ใกล้เรามากขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องหยุดวิ่งตามใครในวันนี้แค่เพราะคลิปนี้มันรันขึ้นมาหรอกนะ แค่ลองหยุดพักสักนิด แล้วถามตัวเองดูว่าตอนนี้เสียงของใครมันดังที่สุดในหัวคุณ เสียงความต้องการของเขา หรือเสียงความต้องการของคุณเอง และถ้าวันนี้คุณเริ่มกลับมาได้ยินเสียงตัวเองอีกครั้ง ยินดีด้วยครับ เพราะสุดท้ายไม่ว่าเขาจะอยู่หรือไป ไอสิ่งที่สำคัญกว่าคือคุณได้กลับมาเลือกตัวเองแล้ว ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณยิ้มได้สักนิด คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะ หรือจะคอมเมนต์เตือนตัวเองทิ้งไว้ก็ได้ ว่าตอนนี้คุณกำลังต้องการอะไรกันแน่ และถ้าคุณอยากค่อยๆฟังเสียงใจตัวเองให้ชัดขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม Inner Ease with Atom ไว้นะครับ